เจอกันที่หมายดีกว่า สู้สู้ ตกมาหมายโอ้โหขึ้นเต็มเลยสวาย มาครับตัวแรกมาแล้วครับ ไอตัวเดิมที่ปล่อยไปแหละ น่าจะได้ เอาจนได้ครับ
คำเตือน วิดีโอที่จะได้รับชมต่อไปนี้อาจจะมีภาพหรือเนื้อหาบางส่วนที่ไม่เหมาะสม เช่น การดื่มของมึนเมา อย่าเลียนแบบ มันเปลือง
มาแล้วนี่พานะ
ปิยังมันทา ทะมะนัง ยะสัทธา ปิติโกมัง สันติวิเลหัง มันตาปุตตัง ระยะ อะระสัง
หมาน
ว้า คิดได้ยังไงเนี่ย
มาแล้วมาแล้วโอ้ย 7 ปีในตำนานของลุงเหลือแค่นี้แล้ว หาดูไปเรื่อยๆก่อนเอง
เลย
จ้ะ ต้องลงก่อนไหม
นี่ถอยหลังอย่างนี้
<laughs>
ดูเหมือนพี่ศักดิ์จะชอบนะเนี่ย
สุดยอดมากพี่คนดูเราแบบเฮฮามากเลยเมื่อกี้หัวเราะกันแบบ
ดูดิโอ้โห ดูนี่หาหมายกันครับ สรุปแล้ว
นั่นแหละข้างบ้านยาย
โอเค
เดิมฮะ
เดี๋ยว ย้อนไปทางเดิมนะ
ใช่เดี๋ยวไปเจอกันที่หมายดีกว่าครับ
สู้ๆไปพระราม 5
ก็
แน่นๆเลยท่านผู้ชมตกไม่ได้เลยครับ
โอ้โหกันน่าดูครับทีมนี้
โอ้โหเบรกล้อตายด้วยโอ้โห
โอ้ เบรกแม่งเบรกจะไม่อยู่อ่ะ
อันนี้ไม่มี ABS เหรอเนี่ย
รถมันลอยรถมันลอย
ไปไหนมานะเมื่อกี้เขาไปขี่มอเตอร์ไซค์กัน
เฮ้ยเอ๋ไปไหนวะเมื่อกี้เราตะเวนหาหมายกันเนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์เมื่อกี้นี้
โอเค ย้ายหมายนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าวันนี้เราพอดีตรงบ้านยายเขามาเก็บผักตบเขามีเรือมาเก็บผักตบกันแล้วก็แมคโครมาขุดมันก็เลยทำให้สวะ
ใช่ครับ
มันลอยเต็มน้ำไปหมดเลยฮะก็เลยตัดสินใจย้ายหมายดีกว่าเดี๋ยวไปอีกหมายหนึ่ง ลองดูครับมาคลองบางบัวทองติดตามครับ อ่ะนำเลยนำขบวน
ไปโดย ขึ้นคันนี้เลยพี่
เอาพี่มาคันนี้ดีกว่าวะ
เดี๋ยวก็เบรกไม่อยู่เมื่อกี้จ้าจะทิ่ม ไป
เพราะมีน้ำหนักกดไง
โอเคย้ายหมายกันนะฮะ
ไปแล้วครับนำขบวนแล้วครับเรามีรถนำแล้ว
ไปแล้ว หมายบ้านยายตกไม่ได้ครับเราย้ายกันมา นี้เราจะไปไหนกันพี่
ไป ไอ้อะไรบ้านก๊อฟอ่ะ
บ้านก๊อฟ เขาเรียกว่าอะไรนะคลองบางบัวทอง
ใช่ไหมใช่ของเมืองทองเหรอ
ใช่ใช่ก็ไม่ได้ไปนานแล้ว มาหลายเดือนแล้วนะเดี๋ยวจะลองดูว่าจะมีตัวไหม เห็นน้องเขาบอกว่าปลามันเข้าอยู่ก็เลยจะไปทดสอบกัน วันนี้ full team ฮะเนี่ยครบคนละ
ครบเลย 3คันเลย
ครบครั้งแรกเลย
ดูคันนำแล้วก่อนเป็นไง
<laughs> เออ
คันนำคล่องสุดเลยปลายใหญ่เลยโป๊ะนู่นแล้วเนี่ย
มันเลี้ยวแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย
ชำนิชำนาญมากเลย ไม่ต้องเปิด GPS เลยว่ามีคันนำให้แล้ว
ใช่ครับเราก็วิ่งตามเข้าไป เดี๋ยวรอดูกันนะว่าเป็นไงเดี๋ยวไปติดตามกันตอนถึงหมายครับ
ตั้งใจขับรถเหนือถมเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆนะ
นั่นแหละตรงนั้นเลยแหละ
ดูรถเขาดิรถเขาแบบเข้าถึงหมายเลยอ่ะดูดิ จอดแนบสบายเลย
สบายเลย ไปขนของ
มาแล้วครับตัวแรกมาแล้วครับ มาแล้วครับ
เจอครับ
เอามาเลยเอามาเลยเอามา
กินเนื้อเมื่อไหร่
ซักเกอร์อร่อย ดำมาแล้วครับโอ้โห จัดว่าเด็ดอันเนี้ย
แม่งเกือบ2 โลตัวเนี้ย
จัดว่าเด็ดเนี่ย
ซักเกอร์ไง มันวิ่งเลยนะไม่รู้ กินแล้วเมื่อไหร่ไม่รู้เลย ไงพี่เอ๋เนี่ยกินป่ะ เบลอเลย มายังไงไม่รู้ครับท่านผู้ชม กินแบบไม่รู้เรื่องเลย
โอ้พี่ศักดิ์พามาตกซักเกอร์
โอ้แล้ววิ่งเหมือนสวายเลยนะ ไปโอ้โห ไอ้มุมปากเลยกินไปสวายเลย วิ่ง
เอาไปทาคันเอ๋หน่อยเอ๋จะหมาน
โอ้โห
เอา คันทาเลย
เมื่อกี้ไอ้ก๊อฟคันโดนดึงกันนะ
อ๋อเบลเลอร์เลยพี่เห็นแล้วเป็นสวายพันธุ์ใหม่พี่
ไม่ใช่ดึงเมื่อกี้ดึงเมื่อกี้เลยกระตุกเลย
ดึงรอบพี่แล้วเหรอ
ดึงแล้ว
ไอตัวเดิมที่ปล่อยไปแหละ
ไม่รู้น่าจะได้
ท่านผู้ชมก็จะเห็นนะครับตัวใหญ่มาก
ชักเกอร์ตัวใหญ่มาก
ดำเมี่ยมเลย
ต้องอันนี้ไว้กันมันพุ่งเหมือนคราวที่แล้ว
ไม่พุ่งหรอกไม่พุ่งหรอกติดโถไกด์เคยรออยู่เนี่ยสบายอยู่แล้ว
ต้องหย่อนสายไม่เรือเดี๋ยวเรือเอาไปแดก
สังกวาดไม่นึงไม่หลดหรอกพี่
ใช่ครับที่นี่ดูในคลิปนะเคยได้มาแล้วฮะตรงนี้มันตกตรงนู้นแต่ว่าก็ตีเข้าหม่องเดียวกันเนี่ย
อ่า ใช่ ถ้าเอ็นอันนี้ที่เห็นเนี่ยนะของพี่ศักดิ์เขา
ติดอยู่เนี่ยนะ
แดงๆนะของพี่ศักดิ์เขา
เราต้องตัดออกเพราะเป็นสายไฟฮะอันตรายเดี๋ยวมันจะไป
สายสื่อสารพี่อย่างนี้
อ๋อ
ที่มันเป็นหนังเอวีจะพามาสายเนี่ย
โอเคได้ที่นี่ฮะสนามเด็กเล่นห้ามเข้านะครับผม
ห้ามเข้านะครับเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ห่างๆกันหมดเลยเพราะเราไม่ค่อยนี่กันเท่าไหร่
ใช่
เพราะ
เดี๋ยวรอดู รอสายกระตุกขึ้นน้ำอย่างเดียว ร้อนครับหาร่มก่อน
ตัวอะไร
ตัวอ่อน
<laughs>
ตุกสายขึ้นอย่างเดียวเลย พอสายพี่กระตุกปุ๊บไอ้ก๊อฟดึงเลยเมื่อกี้แม่งโคตรเร็วเลย
ป้ากินลูกชิ้นดีกว่าป้า ป้ายังไม่กินแล้วก็ไปกินก่อนดีกว่าป้า วิ่งเนี่ย วิ่งวิ่ง วิ่ง
โอ้โหโดดมา
โอ้โหขึ้นมาเนี่ยพี่เสาไฟแล้ว โอ้โห แหวน
โอ้ย เห็นไอ้เอ๋มันเล็งอยู่เมื่อกี้ มันเล็งอะไรวะ
แรงดี หลุดไหมหลุดไหม มาแล้วมาแล้ว
ไป
อ่ะแหวน
เย้
โอ
โลครึ่งโล้เกือบ 2 โล
ยปิดไม้สุดท้าย
อ้าวพังแล้วเหรอ
อ้าวพังเหรอ
อ้าวพังแล้ว
เอ๊ะ thank you
ไม่พัง พังแล้วจะยกให้เอ๋อย่างเงี้ย แหวนโลทะลุโลทะลุ โลขึ้น
โลป่าเนี่ย
อ่ะช่างก่อน โลทะลุ
โอ้โหกินวิ่งเลย
โอ้โห2 โล
เอ้าโห
2 โล 2กว่า เล
2.290
ดทูเป็นเหตุอีกแล้วโอ้โห แหมกิน เอาจนได้ครับ เอาอะไรก่อน
อ่ะเดี๋ยวปลดก่อน
ตอนนี้นะครับ สวายไปคลองอะไรนะ บาง
บางใหญ่
ใหญ่ เมื่อกี้เห็นไอ้เอ๋มันเล็งอยู่
ต้นท่าวิ่งไปเนี่ยโห
แล้วตั้งท่ายอกมันพวกยอกอะไรวะ
มันรีบเปลี่ยนแล้วเนี่ยเอาละ
เปลี่ยนเหยื่อแล้วครับเปลี่ยนเหยื่อแล้วมากินตอนเย็นจริงๆครับนี่ครับ เอาจนได้ครับตัวนี้2 โล 2
อ่ะ
ที่สุดก็มาปลดล็อกแล้ว เอ๋มาดิเอ๋มาท่านี้เมื่อกี้ทำท่าอะไร ย่อง
ย่อง
แล้วมันไม่เรียกใคร มันย่องไปดูเราก็บอกเอ๋มันย่องทำไมวะ โอ้ย ไม่เรียกใครนะไม่เรียกเจ้าของเลยมันย่อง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 เอาลุยอยู่
2 โล 3ก็ขึ้นมาแล้ว
2 โล 3ครับ
วิ่งปรี๊ดเลยอ่ะ
เอากันจนได้
ยังได้อยู่
ไม่ขึ้นน้ำเลยพี่ตัว
ไม่มีตัวขึ้นน้ำเลยครับไม่มีตัวขึ้น ไม่คิดว่าเราก็วันนี้ประสบความสำเร็จจนได้ในการทำพาเลตะเวนหาหมาย อ่ะกว่าจะได้ตัวเหนื่อยนะวันนี้เหนื่อยเฝ้ามาตั้ง1 2 3 ชั่วโมงตรงนี้ โอเคครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จยังมีเวลาอีกชั่วโมงนะเดี๋ยวรอดูว่าจะมีตัวอีกไหม
ลายต่อไปจะเป็นคนนี้นี่ กำลังสอยอยู่นี่ลายต่อไป
ไม่เห็นมันดึง เดี๋ยวรอคันนี้
นี่เปิดซิงเลยนี่
เปิดซิงรอบใหม่
เสียทิปไป2 ตัวกับปลาตัวหนึ่ง เอ๋ตีเข้าตรงไหนเมื่อกี้ เอาละ ตั้งท่าเหมือนเดิมตั้งท่าเหมือนเดิมวิ่งเลย เอาครับด้วยความมันท่าได้มากเลย เงี้ยนเงี้ยนเงี้ยน ดูวันนี้ angler เขามีกันอยู่แค่นี้ชีวิต ดูครับนี่เครื่องแต่งนะดูเครื่องแต่งนะครับโอ้โห ดู สุดยอดมาก อันนี้ก็รอตีกันฮะหลังจากเมื่อกี้มีตัวขึ้นมาตัวหนึ่ง
เรียกท้าเราไงว่าสวนไหมสวนไหม
นี่ครับ ตกคลองก็ต้องเจอแบบนี้ครับ อันนี้ก็คือจอดเรือคุยกัน หน้าเบ็ดเราทั้งหมดเลย ตีกันไม่ได้เลยตอนนี้ ที่นี่นะฮะนี่ฮะเซเว่น พลุกพล่านมากเลยครับ ไงเสือซุ่ม จุ่มจุ่ม <laughs> ชอบท่าจังเลย <laughs> ย่องไม่เคยเรียกเลยไม่มีเรียก ดูก่อนว่าใช่ไหมใช่ไหม โอ้ดีนะถ้าเกิด
ย่องวัดคนเดียวเลยไม่เรียกใครเลย
ใช่เขาก็อาจจะรอวัดให้แต่ว่าเอ๋บอกถ้าเกิดไม่วัดถ้าเกิดปล่อยเมื่อกี้มันจะเข้านี่เลยฮะนี่เข้าโป๊ะตรงนี้ วิ่งเข้าแน่ ก็นี่นะครับอะไรก็เป็นไปได้คลองก็จะเป็นแบบนี้นะครับ คนนี้ก็ไม่ยอมลงจากเรือเขาเลยเนี่ยไปจับเขาล้างมือเลยนะ <laughs> โอ้วัดต้นเชือกเลยเหรอ
พี่โอ้โหปวดหัวเลย
นี่ เฮ้ยรอบหน้าพี่ให้น้องพาไปตกปลาได้ไหม
ตกที่ไหนพี่
ตกในคลองเนี่ยนี่มีปลาเยอะๆ
ออกคลิปนะออกคลิปตกปลาในคลองนะ
นี่เป็นไงไปแล้วพี่ศักดิ์ บ๊ายบาย
โอ้โห โอ้โห น้องนี่ยังหงายท้องกันน้อง ไม่ได้อะดิ
น้องก็วาดหางอยู่ อ่ะโอเคเดี๋ยวไปกระแทกแรง
คุณขึ้นเรือไป
น้องเขาบอกมาซื้อบุหรี่
วิ่งสองรอบเลย
พี่แม่งให้กูไปเทสเรืออะไรก็ไม่รู้ นี่ ช่างยุทธเรือซิ่งโหอย่างแรงเลยไม่คงหงายท้องเลย อ้าว
โอเคครับสวัสดีครับ
ครับ
วันนี้ก็เดินทางมาถึงจุดสิ้นสุดของวันแล้วครับผม กับการมาตามล่า มาตามหาปลาใหญ่ในคลองกันนะครับก็คือ
ตามหาหมายด้วย
ตะเวนเลาะหมายโปรเจกต์จริงๆเราก็คือจะเอาซาเล้งนะเราจะเอาล้อพ่วงนะตะเวนหาหมายกัน ก็ไปกัน ตกไม่ได้นะไปหมายแรกตกไม่ได้
ไม่ได้เลย
ก็คือตอนนี้นะครับคลองนาราภิรมย์เขากำลังลอกคลองกันอยู่ ก็เลยให้ทำให้คลองเนี่ยมัน เขาเรียกว่าอะไรสว่าง
ระหว่างมันมา
ทั้งสว่างทั้งเศษอะไรเนี่ยตามมันหายนะครับมันก็เลยทำให้หมายบ้านยายก็ตกไม่ได้นะก็เลยมาลัดเลาะกันที่นี่คือคลองอะไร
ใช่ขยะ ของบางใหญ่ครับ
คลองบางใหญ่นะครับกลับมาวนมาเข้าหมายนี้ไม่ได้มาหลายเดือนแล้วมาลองดูก็ได้ช็อกเกอร์หนึ่งตัว
<laughs> อย่าไปพูดถึงมันอีก้
แล้วก็ได ตัวนี้มาอีกตัวหนึ่ง
มีน้องหวายฮะอีกหนึ่งตัว
มีเข้ามาตัวหนึ่งนะครับ นี่ ก็เมื่อกี้พี่เขาก็บอกว่า โอ้ได้ตัวได้ไง น้ำอย่างนี้เขายังบอกว่าไม่น่าจะมีตัว ก็เราก็ได้มาแล้วก็ได้
กระตุกพี่กระตุกกระตุกกระตุก
ผมไม่เป็นเลย ก็บอกขับเรือ
อ่ะนะครับวันนี้นะครับก็ยังพอโอ๊ยมึงก็เหยียบอีกเอาอ่ะก็ยังพอมีตัวนะครับ
พอได้กับข้าว
ก็ได้เป็นกับข้าว เข้าเต็มปาก
อ่ะ2 โลกว่า
2 โลกว่า
2 โล
ใช่ครับไซส์ก็ไซส์สวย
ก็ของใหม่ก็ไม่ได้แอมอะไรเลย
นี้
คันก็ใหม่ลอกก็ใหม่
ลงทุนซื้อมาเท่าไหร่ตอนนี้ซื้อมาเท่าไหร่
คันอย่างเดียว
มาเท่าไหร่
บอกไม่ได้
เอ้ย ราคาเดียวราคาเดียว
เดี๋ยวเมียรู้บอกราคาจริงไม่ได้
นี่แหละครับ
เท่าไหร่นะ400เมียไปขาย500กำไร100
เดี๋ยวพี่ขายต่อ วันนี้นะฮะก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ได้มาตกปลาหมายโอ้โหขึ้นเต็มเลยสวาย
นะครับ
ไอ้ชิบหายมาขึ้นเลยตอนนี้คงไม่มีอะไรแล้วครับ
บ้ากันเลยครับ ทุกครั้งที่ไปสั่งฉีดแมสครับแมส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 
ใช่สำคัญก็คือ
แอลกอฮอล์
แมสพกไว้เสมอนะฮะ
แอลกอฮอล์
แล้วครับติดตัวครับติดตัวไว้
ไว้ครับนี่ครับฉีดตลอดเลยครับฉีด
ใช่ใช่ใช่
กันตลอด
น่ารักเลยนะผม
นี่เราฉีดตลอด
ทั้งตัวเลยวะ
ทั้งตัวโอเคนะครับก่อนอื่นนะครับต้องขอขอบคุณนะครับพี่ๆน้องๆนะทุกท่านนะครับที่คอยกดติดตามคอยกด
ครับ
subscribe ที่นี่คือหมายคลองบางใหญ่นะครับแล้วก็หมายแรกที่เราไปคือคลองนาราภิรมย์ซึ่งตกไม่ได้นะครับก็เลยมาคลองที่นี่ที่นี่คือคลองบางใหญ่ถ้าเกิดน้าจะมาก็ลองดูแล้วกันเขาบอกว่าแนะนำว่าให้มาตกตอนช่วงน้ำขึ้น
ครับผม ถ้าจะมาต้องหาไซคา
<laughs> ให้มาช่วงน้ำขึ้นนะฮะน้ำขึ้นแล้วจะมีโอกาสที่จะได้
ไม่ก็มาเรือเหมือนผม
นั่นแหละครับโอเคเดี๋ยวติดตามได้ใหม่ใน EP หน้าครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับเย้
รอด
รอดแล้ว
รอด
ปลาปล่อย ปล่อยลงหม้อ
We are heroes tonight.
ไปผัดหน่อไม้
We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are.